สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาชมความงามของต้นพลูด่างนะคะ ที่เห็นกันอยู่ทั่วๆไป แต่ เป็นไม้เลื้อยที่อาศัยกับต้นไม้อื่นได้เลยนะคะ เพื่อนๆ เพื่อสร้างสร้างความสวยงามสีสันให้กับต้นไม้เพิ่มขึ้นในลำต้นนะคะ ก็ ต้นไม้ชนิดนี้ที่ศึกษามานะคะ ถิ่นฐานมาจากหมู่เกาะ มหาสมุทรแปซิฟิกเลยนะคะ ต้นไม้ชนิดนี้ ก็จะบอกว่า เขา ปลูกให้เขาเลี้ยงกับต้นไม้เนี่ยเขาสามารถดูแลตัวเองได้สบายเราไม่ต้องไปโปะคุยเขาเลยนะคะ ก็ ยอดของเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆยอดที่แตกใหม่ พอแตกใหม่นี่เราก็จะเห็นสีสันใบของเขาก็เริ่มด่างให้เราเห็นแล้วนะคะ อ่าใบจะด่างสวยงามมากอันนี้เรามาดูโคนกันนะคะเราจิ้มดินเอาไว้นานแล้วค่ะแล้วเขาก็จะแตกของเขาออกมาค่ะ ส่วนความยาวนี่ไม่จำกัดนะยาวมากถ้าเราไม่หักเขานะคะ อ่าส่วนการแตกเนี่ยเขาจะแตกอ่ารากของเขาจะออกมาตามป้องแบบนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยเห็นรากไหมคะ อ่าเขาจะเกาะเกาะต้นไม้แบบนี้ค่ะเพื่อดูดน้ำหล่อเลี้ยงอาศัยกันก็จะยาวเดี๋ยวเอา เอาดึงออกมาก่อนนะคะเนี่ยค่ะ ให้เพื่อนๆดู ปลายยอดของเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเนี่ยปลายยอดของเขารากเขาก็จะแตกมาเลยค่ะ แล้วก็จะเอา พันไว้บนต้นไม้ ให้เขาเลื้อยขึ้นไป ค่ะ อ่าดูแลง่ายค่ะเพื่อนๆต้นใบด่างพลูด่างชนิดนี้ดูแลง่ายมากเพราะว่า เขาตายยาก นะคะอันนี้ใบเพิ่งแตกใหม่นะคะเพื่อนๆ ค่ะจะสวยงามมาก ค่ะตายยากมากนะคะต้นไม้ชนิดนี้ ค่ะ ถ้าใครปลูกแล้วไม่มีเวลาก็เอาไปจิ้มดินปลูกกับต้นไม้ไว้เลยนะคะส่วนความยาวไม่จำกัดนะที่เห็นนี่ยาวมากแล้วนะคะเพื่อนๆเนี่ย ดูนะคะเนี่ย ความที่ที่มีอยู่เนี่ยยาวมาก อ่าก้านนู้นยิ่งยาวใหญ่เลยค่ะ ก็ ให้เขาพันกับต้นไม้ไปนะคะ ก็สมบูรณ์มากดูรากนะคะจะออกตามป้องอย่างเงี้ยเป็นไม้อุ้มน้ำนะคะใบก็เย็น เย็นตาด้วย เป็นต้นไม้ที่แบบน่าสนใจปลูกกันนะคะ แล้วปลูกให้เลื้อยกับรั้วเนี่ยก็จะสวยงามมากนะคะ เนี่ยค่ะเราทำอย่างเงี้ยให้เขาอยู่กับต้นไม้ หนีบไว้แบบเนี้ยค่ะ ค่ะวิธีจัดแต่งเขานะคะเพราะว่าเดี๋ยวให้เขาเข้าไปเดินซีกไม้ อ่ะ นี่ทำไม่ได้ ค่ะ เนี่ยค่ะให้ม้วนๆไปกับต้นไม้เดี๋ยวรากเขาเกาะเองนะคะเพราะว่ารากเยอะมากนะคะ การขยายพันธุ์ก็ไม่ยากนะคะ เห็นไหมคะใบสวยงามมากเดี๋ยวเรามาดูขยายพันธุ์กันค่ะอันนี้ยังเล็กอยู่แต่เราจะดึงวันนั้นมาอาศัยต้นเฟิร์น นะคะเราก็จะดึงเขาขึ้นมาเลยแบบนี้ค่ะ อืม ออกมาแล้วค่ะ ออกมาแล้วนะคะ ค่ะ อ่า รากก็จะสมบูรณ์มาก เดี๋ยวเรามาใส่กระถางเลยนะคะ ให้สวยงาม เอาไปไว้ในห้องน้ำก็ได้นะคะ เพื่อนๆ แต่นานๆก็ต้องออกมารับแสงเขาทีนึง ค่ะ แล้วก็เอารากลงไปเลยแบบนี้นะคะ นะคะ ปลูกในน้ำก็ได้นะคะ แต่เราว่าในดิน work กว่านะ ในความคิดของเราอ่ะ ก็กระถางนี้จะมีดินอยู่ด้วยนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เขาก็จะแตกรากอะ เราเด็ดแบบนี้ก็ได้ค่ะ นี่ออกมาแล้วนะคะ ไม่ต้องใช้มีดนะคะ ใช้มือหักเลยค่ะ แล้วก็เอาอันนี้ลงไปอีกอันหนึ่งค่ะ ก็จะได้ความสวยงาม แต่อันเนี้ยเดี๋ยวจะลงดินให้เพื่อนๆดู อันนี้ลงน้ำนะคะ เห็นไหมคะ ใบก็จะสวยงามแบบนี้ค่ะ อืม สวยงามมากค่ะ ก็จะเป็นใบด่างนะคะ ก็อันนี้จะไปไว้โคนต้นไม้ต้นอื่นนะ ต้นมะม่วงต้นอื่น เขาจะได้สวยงาม เดี๋ยวดูกันนะคะ ค่ะ อันนี้เราเอาไว้ต้นมะม่วงต้นอื่นบ้างนะคะ ใบจะได้สวยงาม เอารากเขาลงไปที่ดินแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เอามือกดนิดนึงเท่านั้นเองค่ะ ไม่ต้องไปอะไรมาก รับประกันว่าไม่มีวันตาย อุ๊บ เนี่ยค่ะ ให้รากเขามาเกาะกับต้นไม้ไว้ค่ะ แล้วก็เอาดินกบโคนนิดนึงนะคะ อ่า แค่นี้เองค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเขาขยายเข้าไปเองเนี่ย รากของเขาอยู่เนี่ยค่ะ ค่ะ ก็